สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ก่อนที่จะไปดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับ ช่อง Kritsada Official นะครับ ครับผมนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็ Ford Ranger นะครับสี่ประตูนะครับอ่า Wildtrak นะครับผม เดี๋ยวจะ พาชมนะครับ คันนี้เป็นสีดำนะครับ สวยงามมากเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาชมรอบคันก่อนนะครับว่าว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าอันนี้ก็ด้านข้างนะครับผม ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นด้านข้างนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับอ่าชุดแต่งอะไรนะครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับ Ranger สี่ประตูนะครับ Wildtrak ก็มาดูในส่วนของ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี Projector นะครับ ใช่ไหม อ่าตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของรถนะครับ เจ้าของรถแอบอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยว เราไปดูที่ล้อก่อนเลยนะครับ ล้อเป็นล้ออะไรนะครับ
อ่าตัวนี้ล้อเปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่ใช่ล้อศูนย์นะครับ อ่าตอนนี้เป็นล้อลายเวเปอร์นะครับ ขอบสิบแปด นะครับ ยางเป็น Lenso อาร์ ที ศูนย์เจ็ดครับ อ่าไซส์ยางจะเป็นสองหกห้าหกสิบนะครับ
นี่
อาร์ สิบแปด นะครับ
เข้าไปดูใกล้ๆนะครับ อ่าในส่วนตรงนี้นะครับ มีชุดแต่งอะไรบ้างครับ ที่เพิ่มเติมจากเดิมนะครับ
อ่า มาดูที่ด้านหน้าก่อนนะครับ ชุดแต่งก็จะมีนี่ครอบไฟหน้าครับ
อ่าครอบไฟหน้านะครับ มีครอบไฟหน้า
ครอบไฟหน้า
ด้านหน้าหมดหรือยังครับ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วเนาะ
ต่อไปก็จะเป็น
อ่านอกนั้นก็เดิมๆนะครับผมเดิมๆอ่าคิ้วล้อ
เป็นคิ้วล้อครับคิ้วล้อ คิ้วล้อหกนิ้วครับ
มีคิ้วล้อเพิ่มขึ้นมา
แล้วก็มี ครอบมือจับประตูนะครับ
อ่าข้อมือจับประตูครับผม
นะครับแล้วก็ คิ้วกันศาสตร์ครับ
อ่า คิ้วกันศาสตร์ครับผม
นี่จะเป็นครอบถังน้ำมันนะครับ
อ่า ครอบถังน้ำมันตรงนี้
ตรงรุ่นนะครับของ Ranger เลย นะครับ ส่วน sport bar นะครับ sport bar มาจากศูนย์นะครับ มาจากโรงงาน
อ่า
นะครับ ตัดด้วยแถบสีส้มนะครับ
Wildtrak ตอนนี้ได้มาอยู่แล้วใช่ไหมครับ หรือว่า
มาอยู่แล้วครับ มาอยู่แล้ว
อ่ามีมาให้นะครับ
ตัวนี้เป็นครอบไฟท้ายครับ
อืมมีครอบไฟท้าย
ครอบไฟท้าย
แล้วก็มี
นี้อันนี้เป็นครอบที่เปิด
อ่า
ท้ายกระบะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับชุดแต่ง
อ่าชุดแต่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดิมๆครับ สีดำนะครับ สวยงาม อันนี้ไม่ใช่เซลล์นะครับ ไม่ใช่ตัวแทนขายใดๆทั้งนั้นนะครับ อันนี้มารีวิวนะครับ
เจ้าของรถ
เจ้าของรถนะครับ เจ้าของรถ คนนี้นะครับ อ่า รีวิวให้ดูความสวยงามนะครับ ของเจ้า Ford Ranger นะครับ อ่า Wildtrak นะครับ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม เดี๋ยวเราพอชมด้านนอกเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม
ดูฝั่งนี้เลย
ไปเข้าไปชมด้านใน
รถจะรกๆหน่อยนะครับ
อ่า อันนี้ อันนี้เป็นด้านในนะครับผม มีพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยมีปุ่ม อ่า ฟังก์ชันนะครับ ครบเลย เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ อย่างดีเลยนะครับ
เบาะหนังเดินด้ายส้มครับทั้งคันครับ
อืม อันนี้เกียร์เป็นเกียร์ อ่า
อ่าเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับสิบ speed ครับ
อืม สิบ speed เลยเหรอ
ครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ
อ่า พวงมาลัยไฟฟ้าครับผม
ก็ภายในก็ เน้นโทนดำ
อืม
ดำส้ม
ดำทั้งคัน <laughs> เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังกว้างมากเลยนะครับ ด้านหลัง อันนี้เป็นส่วนของด้านหลังนะครับ ก็ กว้างสามารถนั่งได้นะครับ ตรงนี้ก็มี อ่า ที่วางแก้วนะครับ ที่วางแก้วให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มี อ่า ที่ชาร์จไฟฟ้า เดี๋ยวนะครับ อ่า ตรงนี้ เห็นไหม ไปไหมเนี่ย อ่า ตรงนี้มีที่ชาร์จไฟฟ้านะครับ สิบสองโวลต์นะครับ อ่า รุ่นนี้ไม่มีแอร์ด้านหลังให้นะครับผม อันนี้ก็เป็นในส่วนของภายในนะครับผม อันนี้ติดฟิล์มเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบรอบคันครับ
อ่า หกสิบรอบคันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะ อ่า ให้ชมนะครับ รอบๆคันอีกรอบนึงนะครับ ความสวยงามของเจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟอ่า เขาเรียกว่าไฟอะไรนะนี่
ไฟ daytime
อ่าไฟ daytime ครับผม อันนี้เป็นส่วนของไฟ daytime เดี๋ยวจะพาชมรอบๆคันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับเจ้า Wildtrak นะครับ สีดำนะครับเดิมๆนะครับเดิมๆทั้งคันนะครับ มีชุดแต่งนิดเดียวนะครับ กับเปลี่ยนแค่ล้อนะครับ
ฝาท้าย นี่ดูเครื่องฮะ
อ๋อดูเครื่องครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของภายในเครื่องนะครับ ห้องเครื่อง อันนี้เวลาเปิดนะครับจะเป็นโช้คไฟฟ้านะครับ
เป็นโช้คไฟฟ้าครับ
ส่วนในตัวเครื่องนะครับ ไม่มีที่คร่อมนะ อันนี้ภายในตัวเครื่องนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ เทอร์โบนะครับ เจ้าตัวนี้ อ่าอธิบายเพิ่มเติมหน่อยครับผม สำหรับอ่าเจ้าตัวเครื่อง
อ่าตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ อ่า ข้อมูลก็ไม่ได้เป๊ะนะครับ ข้อมูลก็ มัน หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ อ่า แรงบิดก็ประมาณ สี่ร้อย กว่านะครับ สี่ร้อย กว่า นะครับ ตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ สเปค เป็นเทอร์โบเดียวนะครับ สองจุดศูนย์ เทอร์โบเดียว
ครับผมก็เป็นเจ้าตัว Wildtrak นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ไม่ใช่เซลล์นะครับ ไม่ได้ขายนะครับ ก็มารีวิวให้ดูนะครับ ความสวยงามของเจ้าชุดแต่งตัวนี้นะครับผมก็เปลี่ยนแค่ล้อนะครับ ที่เหลือก็เดิมๆ